เริ่มหยุดยาซึมเศร้า ลดยาซึมเศร้าพร้อมกับ ลด ดื่ม
ลดดื่ม
แล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้ดื่มเลย
น้ำเปล่าอะไรเราก็ไม่กินเลย อันเนี้ยไม่ใช่ทีมงานผมจริง
อันเนี้ย
แม่งเป็นเสียงใครไม่รู้ก่อสร้างอยู่ข้างนอก
แล้วก็ซ่อมรู้เวลา
แล้วก็ห้องกูก็ไปเก็บเสียงเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์เลยนั่งอยู่เหี้ยนึกว่าใครเปิดไข่สั่น เห็นป่ะเห็นป่ะกูคนคิดไว้
ไอ้เหี้ยไวใช่ไหมกูคิดไม่ถึงเลยว่ามันคือไข่สั่น ปกติใช้เหรอพี่
Original ด้วยนะ original นะ
ถูกต้องว่าอันนี้ถูกต้องว่า
อันนี้นี่ยังมีคราบเขม่าไฟอะไรอยู่ป่ะฮะ ที่แบบว่าที่เขาไปเผากันด้านหน้าของเขา
ต้องลองชิมดู
ต้องลองชิมใช่ไหม
ชนแก้วชนแก้ว
ครับ
แล้วยิ้มใส่แก้วหน่อย
เฮ้ยอย่าลืมนี่นี่
ขนตาคุณยาวมากเลยอยากเอาปากกาไปวาง วุ่นวายไปหมดกาแฟหรือน้ำแข็งผสมหินเนี่ย โอ้แดกดิน
อยากได้อะอยากได้อันนั้น
มันต้องมีใครสักคนยอม
อ๋อต้องมีใครสักคนยอมไหมอะ
ไม่ยอม
ถ้ามีใครสักคนยอมคือคุณไม่ยอมผมยอมก็แปลว่ามีใครสักคนยอมแล้วไง คือผม
แต่มันต่ำนะป๋าอันเนี้ย จะเอาให้ผมจริงเหรอ แลกไหม
ไม่แลก
อ่ะโอเคงั้นผมก็ไม่แลก อยู่คนเดียวทำอะไรพี่ ชับ ไม่พี่เต๋าคือเราคุยข้างหลังบอกว่าเราคุยกันกวนตีนได้แต่ไม่ต้องบอกเลยนี่ก็ตอนอยู่คนเดียวผมก็ว่าบ้างใช่ไม่แล้วพี่ชักว่าวอะไรอ่ะชินจังอะไรเงี้ย
รู้ได้ไงว่ากูดูชินจังด้วย
อ่ะโธ่พี่ชอบดูชินจัง
ชอบดูชินจังมากครับ
แล้วชักว่าวไปด้วยป่ะ
ไม่
นี่ก็เพิ่งไปตรวจสุขภาพกันมา
ไปตรวจมะเร็งมา
ชี้จริงปะเนี่ย
ใช่
ทำไมอ่ะ
เป็นเทปแรกเลยที่แบบจับมือกันตอนแรกว่าแบบเฮ้ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะ พวกเราทีมเดียวกันนะ
ก็คือถ้าเป็นก็คืออยากให้เป็นด้วยกัน ได้ยินว่าคุณเคยกินจิงโจ้ด้วยปะ
อ๋อเพิ่งซื้อเนื้อจิงโจ้กลับมาด้วย
นี่คือไอดอลของคุณนะ
อันนี้ประกาศเลยแล้วกัน
ประกาศเลยครับ
ไม่ใช่ประกาศทางการนะแต่ว่าหลังจากปีนี้ไปคงเบาๆเรื่อง YouTube แล้วเพราะว่าพบว่าเป็นอาชีพที่ไม่เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่
อ๋อแล้วไปเล่น TikTok เหรอหรือว่าอะไร
ใช่
อ่าครับ
ไปบวชเป็นพระแต่คือเขาไปเนี่ยเขาไปแบบ2 วันนะแล้วไปเลยแล้วก็ปัจจุบัน7 ปีก็ยังไม่สึก
เราเคยคิดแบบแผนให้เขาสึกไหม คุณเคยเป็นนางเอกแบบโห เป็นบางระจันมันเป็นอะไรทุกวันนี้ เอ้าเหรอ
เล่นอะไรสวน
แมนอะไรเงี้ย
งานจ้างอะไรเงี้ย
ทำไมเราทำงานหนักขนาดนั้น
ไอ้เฮียก็
เอาด่าทำเฮียอะไรสัตว์ กูถามมึงดี ดีพี่ออสกูก็ถามทำไมทำงานหนัก
คุยแต่เรื่องการเมืองหมดเลยอ่ะ
เบื่อปะ
แล้วเราก็แบบคุยเรื่องอื่นบ้างได้ป่าวะ คือชีวิตกูก็มีเรื่องอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอ่ะผมจะพาไปเรื่องอื่นเลยกันอย่างสมมุติว่า รู้สึกยังไงกับทักษิณนะตอนนี้ บ้า
ไม่เหมือนบาร์โฮสเหมือนบาร์โฮสที่แบบว่าคือแกแนวใหม่อะแกเข้าใจป่ะบาร์โฮสแนวใหม่แบบว่าเอาผู้ชายมาทำเป็นแบบว่า production ทำเป็นแบบว่าออกกองแต่จริงๆคือให้กระเทยมาเลือก
มันมีคนดูกับทีมงานผสมกันนะ ถ้าเป็นคนดูต้องไปดีลกันเอง แต่ถ้าเป็นทีมงานจะต้องผ่านเอเจนซี่หน่อย
บอกเลยนะไอ้ที่ตอบสอนนะอย่าหาว่าน้าสอนเนี่ย 98% เรื่องกูเรื่องตัวเองทั้งนั้น
เปลี่ยนชื่อรายการเป็นอย่าหาว่าน้าเสียว
คือถ้าคนมันไม่ชอบ energy เราอ่ะมันก็จะไม่ชอบทำยังไงมันก็ไม่ชอบแต่อีกคนพวกนี้มันจะเป็นแฟนคลับ
อย่างวันนี้เป็นแฟนคลับหรือเป็นคนที่ไม่ชอบ
เอาเหรอคำว่าออกทีวีจริงๆ
แล้วไม่เราไม่ควรพูดคำว่าพี่ลุลาไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เอาแหนมันของผู้ชายไง มันหยาบคายนะ
หรอ ไม่คือจริงๆเราก็
ชอบ
เราก็ชอบ
คุณไม่บอกรักแมวเลยเหรอ
ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสิ่งที่ผมทำมันคือความรักอยู่แล้ว สิ่งที่ผมให้สิ่งที่ผมทุกอย่างมันคือ
คุณคิดว่าแมวมันเข้าใจไหมล่ะ
มันเข้าใจเพราะมันรักผมทุกครั้งที่ผมหายออกไปจากบ้านไปเล่นคอนเสิร์ต 3-4 วันกลับมามันก็จะวิ่งเข้ามาหา
มันหิวไงเฮีย
มี ไม่เรามี
เอาข้าวมาให้กู
ไม่มีเรา
มึงไม่ต้องมา format เดิมกูไม่ทำอย่างที่มึงอยากให้กูทำ
ใช่ นี่เขาแบบโอ้โหเหนือโลกคนเหนือโลกแล้ว
มึงจะให้กูมานั่งแบบเหมือนอย่างอีเน็กนี้นั่งแบบอีฟอร์ดีนี่เนี่ยกูไม่นั่ง
อ้าวงั้นยืน
คือมันหมายถึงว่าคนดูมีอะไรให้ดูเยอะมากนึกออกปะคือเรามีความรู้สึกว่าทุกคนผลิตคอนเทนต์มาทุกคนตั้งใจหมด
ไม่นะ
ไม่ตั้งใจเลยเหรอ
มึงดูที่ผ่านมาดิมีอะไรตั้งใจบ้าง
ไม่